สวัสดีครับพี่น้อง พบกันอีกคือเก่าครับผมกับอนันต์ นกเขาใหญ่ หลังจากที่ห่างหายไปหลายมื้อ ก็ต่อครับ ถือนกใหม่ มื้อนี้เอาเป็นคิวเจ้าสดใสครับผม หลังจากที่ถือนกใหม่ครับ กำลังเข้าไปครับ พี่น้อง นกปลากับกากากลัวได้ครับพี่น้อง นกต่อกับกลายเป็นยานไปเลยบาดนี่ดิ้นไปละ หมุนซ้ายหมุนขวาแล้วครับผม <coughs> จะเหยียบกับว่าเหยียบ สวัสดีครับพี่น้องผมสวัสดีอีกครั้งครับผม นี่ครับพาพี่พาน้องมาตอนนกคือเก่าครับหลังจากที่ ออกต่ออยู่ครับ2-3อาทิตย์บางหันก็ออกต่อสู้อาทิตย์อยู่ครับแต่บ่ได้เฉลยครับก็ อย่างที่เห็นแหละครับ มันตีอยู่ข้างมันเนี่ยกับบ่เหยียบจักเทื่อ นี่ก็นกน่าจะรู้มันเหยียดแน่อยู่นะครับเนี่ย จะเอาเป็นเจ้า สดใสนะครับผมหลังจากที่ ถือ นกฝึกนกไม้มา2อาทิตย์นะครับผมกับบ่มีเฉลยครับ เอาสิเปิดโต้นกฝึกอะ ชิปบ่สมบูรณ์จังเที่ยเอ้าเหยียบบ่ เป็นลีลาของมันครับ เจ้าสดใสเป็นลีลาของมัน เอาจิตเป็นแล้วครับผมแต้มแรกใส่มาบ่เศร้านี่ ครับเรียบร้อยแล้วครับผม เรียบร้อยครับ เจ้าสดใส แต้มแรกครับแต่เช้าครับผม เดี๋ยว ไปเบิ่งนำกันครับผม ครับผมเจ้าสดใสก็จัดแต้มแรกแล้วครับผม จากเสียงใดไม่รู้ครับผม หลังจากที่ถือนกฝึกมา2อาทิตย์ครับอาทิตย์ที่แล้วก็ไปลาดบัวหลวง ไปบางไทรมาครับ แล้วไอ้ ศูนย์ศิลปาชีพบางไทร เกือบ บ่ได้นกครับนกหลายอยู่ ครับ สดใสทำเป็นยางว่นครับ ทำเป็นย่าน อ้วนบึกเลยครับพี่น้องนก ไปขัดแนวใดเนี่ย ใส่เอา จิกหัวมัน เอา อ๋อ จะใส่เอาไปมาอ่าง สองที่สามครับโอ้ เป็นลูกนกครับลูกนก หัวจะหัดขันหัดคู่นี่แหละครับพี่น้อง เป็นลูกนกหัวแต่หัดขันหัดคู่ครับพี่น้อง ก็สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับผม ตามคู่อ่างครับ แต่ว่าท่านหอดไม้คู่อ่างครับมันไกลอยู่ เลยลองแวะมึงก่อน เดี๋ยวจะลองขึ้นเบิ่งนี่เบิ่งจัก5 นาที10 นาทียังบ่พี่น้องนกหลายอยู่เด้ เอาพี่น้องเดี๋ยวจะลองขึ้น เสาเก่าเบิ่งครับแต่สิย้ายสายไปทางนั้นครับ นกมันยังหลายอยู่ลองมันจัก10 นาทีนึง สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันครับ เดี๋ยวคืนเสาร์นี้แหละครับผม ต่อ